ไม่เคยไปไหน
ไม่เคยออกทริปเลย
รักไดโนเสาร์ผ้าห่มปกอันนี้จะเป็นคั่วกลางพี่
สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Rakkun Channel นะครับ ทุกๆคนเคยมีคำถามกับตัวเองไหมว่าวันอาทิตย์วันหยุดเราจะทำอะไรกันบ้างสำหรับผมแล้วการได้ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปเจอเพื่อน เพื่อที่จะอัปเดตข่าวสาร แค่อาทิตย์ละครั้งก็มีความสุข และในวันนี้ก็เช่นกัน เราได้นัดหมายกันเพื่อที่จะไปร้านกาแฟเล็กๆ ที่มีสตอรี่เรื่องราว เล่าขานจากประวัติความเป็นมาของเจ้าของร้าน มาแนะนำให้เพื่อนๆได้ตามรอยกัน ร้านที่เราจะไปในวันนี้ชื่อว่าบ้านเอียงคาเฟ่ชื่อดูแปลกๆ แต่พอเห็นจริงๆแล้วมันมีเสน่ห์มากๆนะครับ ซึ่งตั้งอยู่ในตัวเมืองปากน้ำเขาบอกว่าชื่อบ้านเอียงมาจากโครงสร้างของบ้านที่เอียงเล็กน้อยตั้งแต่สมัยคุณพ่อคุณแม่ แต่แทนที่จะรื้อเขากลับเก็บความเอียงนั้นไว้เพื่อเป็นความทรงจำของบ้าน โดยประวัติของบ้านเอียงคาเฟ่นั้นเริ่มต้นจากการเปิดท้ายรถเก๋งของเจ้าของร้าน และพัฒนามาสู่รถเข็น จนในที่สุดเรื่องราวก็ได้มาบรรจบ ให้มาเปิดและมาตั้งที่ร้านในปัจจุบัน เชื่อเถอะว่าคาเฟ่แห่งนี้จะไม่ทำให้คอกาแฟได้ผิดหวังในรสชาติของกาแฟที่บรรจงปรุงแต่งรังสรรค์ขึ้นมาให้เพื่อนๆได้ลองชิม ถ้าบอกว่าบ้านเอียงคอฟฟี่ทุกคนอาจจะยังงงๆ แต่ถ้าเกิดว่าพูดว่า หนึ่งร้อยสอง Slow Bar แห่งท้ายบ้านถนนสายลวด หลายๆท่านน่าจะร้องอ๋อ ของผมอโน่เย็นครับ
โนเย็นโอเคครับพี่ชื่ออะไรครับพี่
ต่อครับ
พี่ต่อ พวกพวกเข้มเนาะ
พวกอ่อน
พวกพวกอ่อน
มีมี special ใช่ไหม
มีเป็นแม่จันใต้พี่เป็นออกไวน์ อันนี้จะบวกยี่สิบบาทเป็นเจ็ดสิบบาท
อ่า
ก็ คั่วอ่อนจะแล้วก็จะมีตัวนี้ครับเป็น อันนี้จะเป็นคนจรเบนครับ ใช่มันจะเปรี้ยวเลยอันนี้
เอา
fruity เลย
แล้วอันเนี้ย
ผ้าห่มปกอันนี้จะเป็นคั่วกลางพี่มันจะ feel แบบจิบชาแอปเปิล ใช่
ถามยับเลยอ่ะ แล้วอันเนี้ย
อันนี้เป็น อ่ะ ครับ แป๊บนึงนะพี่
อ่ะอยากถ่ายถ่ายไอติม เขามีไอติมขาย เห็นไหม รสมะนาว เปรี้ยวเหมือนจักรแล้หนูเลย
โอ้โห
อันนี้เป็นเลครับผมเลหัวแม่เย็นเป็นเกษตรกรจากแม่ฮ่องสอนใช่เขาจะเป็นแบบออกโทน เอ่อส้ม ก็เป็นเป็นขั้วขั้วอ่อนเหมือนกัน
ทางนั้นเอาอันเนี้ย
เอาอันนี้เนาะได้ครับ
ทริปนี้เราก็มีสมาชิกใหม่เข้ามาเพิ่มอีกหนึ่งท่านนะครับ เป็นไงบ้างพี่ เจอกลุ่มพวกนี้แล้ว
ครั้งแรก
จริงเหรอ
ไม่เคยไปไหนมาก่อน
ไม่เคยออกทริปเลย
ไม่
ไปแล้วดูแลกล้องให้ด้วย
ก็หาเรื่องกัน
อย่าทำอะไรนี่นะ
ไอ้น็อตแม่งโกรธเลยนะไปพาจระเข้อะ
ทำไมอ่ะ
มันใฝ่ฝันมาก
เหรอ ไปถ่ายรูปหน้าฟาร์มจระเข้ก็ได้นะ
อยากไปมากเลยน็อตอ่ะ
ถ่ายคู่รักแห่งปีหรือยังคะ
นี่ไปถามคนนำหนุ่นพี่นิวกับพี่นัทหนุ่น
จริงเหรอ
ทิ้งเนี่ยอยู่กับพี่โจ้
ผมจำได้ออกมากับพี่นิว
สองคน
สองสองคันสุดท้าย พี่นิวหายไปเลย
ออกมาไม่ออกมาจากปั๊มไม่เจอใครเลย
ทิ้งน้องได้ไงเนี่ย
โอ้โหหมดเลย
หมดเลย
บอกแล้วว่าขากลับเนี่ยระวังไว้นะ <laughs> เราอุตส่าห์บอกแล้วว่าขากลับระวังไว้นะ
มองหาพี่โจ้บอกเฮ้ย ไปไหนกันหมดวะ
ทิ้งกันไปเลย
เอ่อตอนแรกอะพี่ก็คือเป็นขายหลังรถเก๋งเนาะขายมาประมาณ สักประมาณครึ่งปีแล้วก็เลยเปลี่ยนเป็นรถเข็นรถเข็นที่เป็นที่พี่เคยไปเนาะ
อ่า
อ่าใช่อยู่อยู่ตลาดท้ายบ้านนะใช่ก็ขายมาประมาณสามปี ขายแค่วันเสาร์วันเดียวช่วงเช้าประมาณหกโมงครึ่งถึง เก้าโมงครึ่ง
ขายมาประมาณสองปีกว่า สองสาม ปี และคราวนี้ ประกอบกับอ่าเราก็ต้องแบบขยับขยายแล้วเราก็เลยล้างของเสร็จกลับมาบ้านแม่บอกแม่โดนไล่ออกจากงาน แม่โดนไล่ออกจากงานปุ๊บโอ้โหพี่สองเด้งเลยและประกอบกับผมเพิ่งย้ายงานใหม่ เด้งที่สามคือเพิ่งย้ายงานใหม่แล้วมัน ยังแบบทำงานก็ยังแบบปรับตัวไม่ได้ก็เลยเครียดอยู่แต่เครียดไม่นานครับดาวอยู่ประมาณสามวันสี่วันก็ฮึดขึ้นมาบอกอ่ะต้องเอาแหละก็เลยวิ่งหา หาที่แถวนี้เลย วิ่งเป็นเดือนเลยนะพี่เขาบอกว่าเขาที่เนี่ยเขาปิดป้ายประกาศอะเป็นเดือนแล้วแต่ผมขี่ผ่านทุกวันไม่เคยเห็นเลยมีวันนั้นไปซื้อของในตลาดกับแฟนแล้วก็ขาขากลับมาเนี่ยพี่ ของเต็มรถเลยนะ แต่เห็นปุ๊บตอนแรกว่าจะแวะหรือไม่แวะดีก็เลยเลือกกลับที่จะแวะมาแล้วถ่ายถ่ายถ่ายรูปไว้ว่าจะโทรหาเจ้าของที่ คราวนี้กลับ ลืมโทร แล้วก็เลยโทรอีกวันหนึ่งเขาก็คือเขาบอกว่ามีคนติดต่อเขาหลายคนแต่จะมาขายพวก กัญชาพวก น้ำกระท่อมอะไรเงี้ยเขาก็ไม่โอเคพอบอกว่าผมจะมาขายกาแฟเขาก็โอเคก็เลยมาเป็นร้านนี้ ถ้าเป็นกาแฟหลักของร้านครับพี่จะมีคั่วเข้มจะมีสองตัวมีเป็น อเมริกาโน่เอ้ยมีเป็นอาราบิก้าจาก เอ่อลาวบริเวณเบนกับ เอ่อ อาราบิก้าลาวบริเวณเบนกับปางขอนครับพี่เป็นเป็นตัวหลักสำหรับคั่วเข้มแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งจะเป็นอาราบิก้าลาวเบนกับโรบัสต้าเวียดนามที่ชื่อว่าเข้มเฮียอันนี้เป็นเมนูที่คนชอบเข้มชอบมากแล้วก็จะมีคั่วกลางครับใช่ใช่เพจร้านก็บ้านเอียงคาเฟ่ and ร้อยสอง Slow Bar ครับผมอยู่ อยู่ที่ตรงข้ามป้อมปีกาเปิดทุกวันครับถ้าวันไหนปิดก็จะแจ้งผ่านหน้าเพจ
ออกจากร้านกาแฟเดินทางมาไม่นานไม่ถึงหนึ่งกิโลเมตรก็จะถึงร้านก๋วยเตี๋ยวที่เปิดขายมามากกว่า ยี่สิบ ปี ในส่วนของรสชาติรับประกันได้ว่า ถูกปากถูกใจและในราคาที่สมเหตุสมผลแน่นอน มาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะครับ ทีแรกก็ลังเลอยู่ว่าจะทำคลิปแนวๆนี้ดีหรือไม่ เพราะว่าเอ่ออาจจะไม่ถูกใจท่านผู้ชมหลายๆท่านนะฮะที่กดเข้ามายังไงก็ขอกราบขออภัยมาณที่นี้ไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าด้วยจุดประสงค์ที่จะสนับสนุนร้านกาแฟร้านอาหารเล็กๆ ภายในละแวกจังหวัดสมุทรปราการหรือพื้นที่ใกล้เคียง เพื่อที่จะได้ต่อยอดธุรกิจถ้ายังไงรบกวนเพื่อนๆฝากคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับว่าต้องการหรือว่าอยากรับชมคลิปแนวนี้อีก ยังไงรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Rakkun Channel ด้วยนะครับ